บโอ้ยปวดที่เจอเนาะ <laughs> ไหนคนไหนคนนี้แม่เหรอแม่สวัสดีจ้า
ในที่สุดก็ได้เจอแล้วครับ แม่มาริยะของพี่มีนา
ดีใจ
ดีใจเหรอ งั้นหนูก็ดีใจที่ อยากจะขอโทษอยากจะบอกลูกสาวว่ายังไงบ้างถ้าสมมติได้เจอเขา
บอกว่าแม่ขอโทษที่แม่ไม่ได้ตามหาเพราะแม่ก็ลำบากมาก บอกว่าแม่ ตอนนี้แม่ลำบากที่อยู่แม่ก็ไม่มีอาศัยก็อยู่
ครับ
แม่ก็ไม่ได้ไปหาลูก ใจอยากไปแต่ไม่มีตังค์
เคยคิดจะตามหาลูกสาวไหม
เคยเขียนจดหมายไปครั้งหนึ่งนานแล้วหลายปีแล้วอ่ะ
ก็อยากจะเจอลูกสาวเหมือนกัน วันนั้นที่ตัดสินใจเดินจากลูกมาแม่คิดยังไง
วันนั้น ที่แม่ไปพร้อมพ่อเขาเลยแล้วพ่อบอกว่าเดี๋ยวไปฝากกับพี่สาวเขาไว้ แล้วเรากลับมาทำงานที่บ่อไร่ด้วยกัน แล้วเราก็กลับมาด้วยกันสองคนแหละ
อ่า
แต่เขากลับมาแล้ว เขาไปอยู่กับเมียเขา แยกกับเขาแล้วก็ต่างคนต่างก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย เพราะว่าก็ใช้ชีวิตมาอยู่ กับน้า
คิดถึงลูกสาวไหม
ถึง
แม่เขาก็คิดถึงแม่เหมือนกัน
แม่ก็ไม่ได้ตามหาเพราะแม่ช่วงนั้นแม่มันลำบากมาก หาที่อยู่สุขหัวนอนยังไม่มีเลย บางทีก็แม่ก็ไม่มีที่นอนแม่ก็นอนข้างศาลาเงี้ยตอนที่แม่มีเขาแล้วนะที่เอาไปไว้ที่ราชบุรีแล้ว ป้าก็ อยู่กับเฒ่าแก่มาวันเนี้ย
เถ้าแก่กับซ้อที่พูดถึงก็คือนายจ้างที่เมตตาให้ทำงาน และเอาชื่อใส่ไว้ในทะเบียนบ้านเพื่อให้แม่ได้สิทธิในการรักษาพยาบาลครับ
ไม่เป็นไรชีวิตบั้นปลายหลังเจอลูกอาจจะดีกว่านี้ก็ได้แม่ เนาะ อยากไปหาลูกสาวไหม
ไปไม่มีตังไป
ค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วง จัดการให้
อยากเห็นหน้าลูกอยาก
ขอ แค่แม่อยากเจอลูกสาวแค่นั้นเลย
เออ แค่นั้น
ไปกับหนู
ไม่มี
หนูจัดการให้ได้ทุกอย่างเลย
เรื่องอะไรเลย
ป้ากลัว
ด้วยฐานะตอนนี้ที่ยังลำบาก แม่มาริยะเลยคิดมากครับ กลัวว่าจะทำให้ลูกต้องมาลำบากเพราะตัวเอง
บ้าน
กลัวว่าเขาจะรับไม่ได้เหรอว่าแบบเป็นว่าไม่เขาแม่ลำบากแค่ไหนเขาก็รับได้
คนสวน
ตอนนี้ก็คือแบบว่า พื้นฐานก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่สบายก็อยากจะรับเขามาเลี้ยงดู
ทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ไปหาลูกสาวก็ใหม่ไปอย่ามาให้ลูกสาวมานี่ก็อายอีกไม่ต้องอายแล้ว ลูกสาวเขากตัญญูเราว่าเรื่องความกตัญญูดีกว่าเขามาอุตส่าห์มาตามหาแม่ เขายังคิดถึงแม่อยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่ไม่เคยเจอหน้าอะไรเงี้ย
อยากเจอ ถ้าเจอก็อยากกอด
แม่
อยากกอดสักครั้ง
ชื่อป้ายังจดไว้อยู่เลยชื่ออะไรมีหมดเลย
เหรอจดไว้ที่ไหนขอดูหน่อยดิ
อันนี้ชื่อพ่อเขา อันนี้ใช่ไหม เนี่ย
ใช
แล้วก็ชื่อ่
สมชายบุญเลิศอ๋อ
นี่ มีนาอุ้มบุญเลิศ
อ๋อ
แม่จดไว้
เด็กหญิงมีนาอุ้มบุญเลิศปีเถาะเกิด28มีนา โอ้แม่จดไว้ขนาดนี้เลยเหรอยังเก็บไว้อยู่ใช่ไหม
จดและเก็บเอาไว้อย่างดี ถ้าไม่ใช่เพราะคิดถึงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ แต่สุดท้ายด้วยเหตุผลว่ากลัวลูกจะมาลำบากเพราะตัวเองยังกังขาอยู่ในใจ แม่จะยอมเจอลูกหรือเปล่า งานนี้อีเต้ยต้องเจรจาต่อ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า